ต่อไป นอแอ
นอแอเน เนไมเอ แน่
อืม สองคำแน่แน่
แน่ แน่ นออุ๊ย นออะ
นออะนะ
นออะนะ
คออะ
คออะคะ
คะ
นะคะ
อืม ต่อไปหน้าสิบสี่ สิบห้า
สิบห้า อ
ออาอา
อา อามออีมี นออานา มออีมี ลออาลา มออีมี
คอแอะ
พอแอะ แพะ
แพะ
มี แพะ
แพะ
มีแพะ
อืมคำต่อไป
Okay.
ลอแอะลอแอะ
และ
และ
มออี
มออีมี
กอ
กอ แอะ แกะ
กอแอะแกะ
ฮะ
กอแอะแกะ
กอแอะแกะ มีแกะ
คำต่อบรรทัดต่อ
Okay.
ชอ
ไป
อาชาลออีชาลี
ซอ
ซอแอแซ
สระแอะ อันนี้มันเป็นสระแอะ ต้องอ่านว่าซอแอะ
ซอแอะแซะ
Okay.
อ่า
แซะ
รออู
ฮะ รออูรู ปออูปูรูปู
ชอแอะ
ชอ ชอแอะแฉะแฉะแฉะ
เอ่อ คอแอะ
คอแอะแคะ ใช่ไหม
มออา
Okay.
มออามา
ยอแอะ
ยอแอะแยะ
มอแอ
มอแอแม่แม่ไม่เอกแม่
นอแอะ
นอแอะแนะ
ดออา
ดออาดา รออารา ดารา กอแอ กอ
สระแอะ กอแอะ
แกะ
กอแอะแกะ
กอแอะแกะ วันนั้นละแกะเนาะ
ตออู
ฮะ
ปออู
ปู กอ แอะ กอ
เอ่อ คอแอะ
คอแอะแคะ ใช่ไหม
มออา
มออามา
ยอแอะ
ยอแอะแยะ
มอแอ
มอแอฮะ
อี คอแอะ
คอแอะแคะกอ ใช่ไหมอะกะ
มออา
มออา มา
ยอแอะ
มอแอะแยะ อะไร
มออือ
มออือมือ
มออิ
มออีมิ ทอ
ชอแอะ
ฮะ
ทอแอะ
ทอแอะแทะ ทอแอะแทะ มือแทะ
เฮ้ย นี่ส่องกระจกขนาดนี้เลยนะ หืม หล่อไหม ส่องขนาดนั้นเลยนะ แตก กระจกแตก บายบายหน่อย เร็ว ไปไหนคะ ไปไหนหรอ มอมแมมจังเลย ทำไมขี้เหร่จัง ไปไหนคะ ไปไหนหรอ มอมแมมจังเลย ทำไมขี้เหร่จัง ตุ๊กแก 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 ตุ๊กแก